สวัสดีจ้าพี่น้อง เกือบไห้เกือบไห้ มาเบิ่งมาเบิ่งมานี่ ได้กินแล้วได้กินแล้ว สมอยาก เดี๋ยวตำเครื่องให้พ่อบ้านก่อน นี่ เขาว่าเว้าดูหลายรำคาญเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ว่าซั่นเขาว่า ตำเคียงขาเขาก่อน เคียงก็จะมี ตะไคร้หอมแดง กระเทียม พริกแห้งพี่น้องรากผักชี รากผักชีหอมเด้อ รากผักชี ส่วนใบมันเราบ่ทันได้ใส่ ใบมันเดี๋ยว รอสูตรเขา ตำขาเขา ย่านอันนี้ มันกระเด็นเข้าตาน้องบีไปแล้วรอบนึงแล้ว ใส่ตะไคร้หลายๆว่าซั่นเพิ่นว่า หลายคนสิว่าคือบ่ปั่นมันบ่มีเครื่องปั่นพี่น้องนี่แหละอัตโนมือเขาเลย ใช้เครื่องอัตโนมือ เอาตำข้างล่างห้อง เฮ็ดตอนนี้กะดึกดึกบ่ มันแห้งฝนตกมันเลยมืด มืดเร็วไปแน่ มันฝนตก หอมแดงหอมแดงตำ เนี่ย เสร็จแล้ว นี่แหละพี่น้องเคียง สมุนไพร เนาะส่วนเดี๋ยวพ่อบ้านกำลังคั่วไก่อยู่ เดี๋ยวเพิ่นคั่วไก่เสร็จเดี๋ยวน้องบีสิพาไปเบิ่งขั้นตอน เนาะลงมือคั่วเอง เพิ่นเฮ็ดจักโตมื้อนี้เดี๋ยวเราไปชม กำลังถอนขนถอนขน ถ่ายไก่เพิ่นได้พี่น้องเดี๋ยวรอเพิ่นคั่วเสร็จพุ่นละ เฮาแฮ่งไปเบิ่ง กำลังถอนขนอยู่เฮ็ดสองตัวเลย ทำสองตัว เดี๋ยวเข้าจากนี้ค้างไว้ก่อนพี่น้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้เพิ่น มาปรุง เพิ่นคั่วไก่เสร็จแล้วพุ่นละอันนี้เป็นเลือดไก่ เอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องไปสิหาแนวห้อง มาบัดพี่น้อง คั่วเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวได้สองปี
เป็นหยังลืมตัดว่าซั่น โอ้ อันนี้เพราะว่าพ่อบ้านก็บ่ได้กินข้าวนะ แล้วก็สิแบ่งไว้ถ้ากินมื้ออื่นเช้านำเด้อพี่น้อง ต่อบ่ได้กินข้าว ลืมสับว่าซั่นว่าคั่น กอกไก่ นี่แข้งที่น้องบีตำละเอียดพอบ่
ก็ไม่เป็นไร
ตำปั๊บนั่งไห้ไปรอบนึง มันกระเด็น
ทางนี้
น้ำในโคกเด้อพี่น้องน้ำล้างโคก ลงไปเลย
พี่น้อง
ตัวมันสิบก
พอน้ำบกจบ
ให้น้ำมันบกพี่น้อง
จบ
เฮาเฮ็ดเตาฟืนมื้อนี้
เนี่ย ใส่เลยพี่น้อง ใส่ผงนัว
รสดี
รสที่เราไม่ขายรสดี
รสดี
นิดนึงกลมกล่อม โอเค อาจจะปลายปานไหน
ใส่ปลาแดกด้วย
ใส่หมด
ปลาแดกก็ใส่เด้อ
ใส่พี่น้อง
ผงนัวนี่ใส่ตามความชอบเด้อพี่น้องตาม
ใส่หลายใส่หลาย
แม่นใส่เฮากินปกตินั่นล่ะบ่ได้มีอันนี้ มันดราม่าดาหยัง
ปลาแดกพี่น้อง
อันนี้น้ำปลาแดก ลวกไก่ อู้เกลืออันนั้นทับอยู่พุ่น น้ำตาลแห้งกระปุกฟ้า ใส่ตัวนี้ก็ได้
เกลือพี่น้อง ใส่น้ำปลาก่อน
น้ำปลาหมดมั้ย เกลือพี่น้อง
เกลือได้พี่น้อง
ใส่เกลือ
เพิ่มความนัวเลยมั้ย
ใส่ปลาขามดีป่ะ
เอามาหยอดนิด
แล้วมันมีแต่ปลาขามก่อน ปลาขาม ปลาขามเอาตัดความอันนั้นที่ซื้อเนาะ
แต่เดี๋ยว เดี๋ยวแบบเนาะทำเนี่ย
ปรุงเคียง
ไม่หลายเลย
น้ำตาลใส่ป่ะ
บ่ไม่ใส่ละ
ผัก
ผักใส่ทีหลังครับ
อันนี้ก็จะเอาเลือดไก่ที่อันนั้นไว้ก็เอาลงไปเลยพี่น้อง อหย่างเงี้ยต้อง ถ้วยละเฮียลงติ เสร็จแล้ว แต่เครื่องปรุงเฮาพร้อมพี่น้อง ย่านบ่นัวเติมปลาแดกอีก
เติมปลาแดกไว้ จวด
แซ่บ อันนี้ก็จะเป็นใบยี่หร่าแล้วก็จะใส่ใบยี่หร่ากับซี่หอมเนาะ
ที่หอมไทยๆเนี่ย
แม่นไทยๆยี่หร่าน้องบีก็ล้างไว้แล้ว ไปเฮาเอาไปค้างไฟพี่น้อง เขาเฮ็ดให้กินแล้ววนเขาดูหลายเขารำคาญ มันหวยติ <coughs> มันหวยมันหวยเฮ็ดให้มันแล้วซะว่าซั่นเขาว่า เนี่ย เฮาก็รอแต่มันเปื่อยเท่านั้นล่ะพี่น้อง แมวบ่เฮ้ย มาแต่เว้นแต่เว้นมันโดด เอานึกว่ามันเอาไฟฟืนใส่อยู่ หมอดนี่จาก เตาฟืนเพราะว่าเราบ่ได้นั่นปานใดเพราะว่ากินข้าวหมดแล้วเหลือแต่ต่อบ่ได้กินข้าว ยังแต่ต่อ
ให้เราจะกินข้าวแล้วมั้ง
แม่นเพราะว่าต่อก็จะต้องกินข้าวนำ
ท้องตัว
แล้วก็แบ่งไว้กินมื้ออื่นเช้านำ
ยิ่ง ทำให้กินตอนเช้าด้วยไม่ต้องทำกับข้าว
มื้ออื่นจะบ่ได้หากับข้าวยากนะกลางเว็นมันเฮ็ดบ่ได้ไก่มันจับบ่ได้ แกก็เลยได้เฮ็ดให้ยามมื้อแลง
ไก่ปลา
ไก่ป่าจับยากติ แหน่ เครื่องรุมมัน
มาโดด
ให้หมอเดือดๆอันนี้บ่ปิดเด้อพี่น้องเบิ่งแต่ควนโลด
ปิดบ่ได้พี่น้องคิว
มันก็มันสิขิวควนไฟลง
คิวควนไฟพี่น้อง
แม่นเพราะว่าเฮาปรุงมาดีๆแล้วเดี๋ยวมันจะ เป็นกลิ่นขิว ก็ปล่อยให้มันเดือดน้ำมันบกพุ่นละ คันมันสุกแล้วก็
ส่วนของพี่น้องเอาเฟื่องติด
กินได้เลยกับเครื่องปรุงก็ตามที่ต่อเฮ็ดเลยพี่น้อง ตามที่พ่อบ้านเฮ็ดลงไปเลย คันมันสุกน้ำบกก็เหลือแต่เติมผัก ไผมักผักอีตูก็ใส่ลงอันนี้เฮาใส่เป็นยี่หร่ากับผักซี่หอมแค่นั้น แต่ยี่หร่าก็สุดยอดแล้วพี่น้องเพราะว่าน้องบีตำรากผักซี่ลงไปในเครื่องแกงแล้ว อันนี้บ่แม่นหยังได้เปิดเป่าให้ลมมันกันไฟมันขึ้นก่อน
เดี๋ยว
ข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นพาฟืนหน่อยไปหมดแล้ว นี่เห็นไหมเขาถึงปิดบ่ได้ยามนั้นมันก็วนควนเนาะ ก็เลยต้องปล่อยคันเราปิดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นคิ้วไปเลย
ปิดบ่ได้เลยพี่น้องถ้าปิดแล้วเสียของเลย
แม่น กิน
ควนเขาไปแล้ว
ทั้งกินทั้งเสียดายติ เสร็จเรียบร้อย
ขาก็กิน
ถ้าแต่มันสุกก็กินเพิ่นละพี่น้อง ได้เมนูแล้ว รอติดตามคลิปหน้า เนาะว่าสีสันหรือว่ารสชาติเป็นจังไดรอคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้มา ค่ำจักหน่อยเพิ่น มันดึก บ่ดึกเลยมันฝนมันตกมันเลยเงียบ ฝนมันตกมันรินมันก็เลยมิดเขาเจ้าก็บ่แน่นอน นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเดี๋ยวน้องบีอัปเดตให้เมืองอีกตอนมันสุกพุ่นละรอคลิปหน้า อะไรลูก
ทำอะไร
ฮะจะเฮ็ดหยัง
กินแล้ว
โอ้ยพ่อเขาจะเฮ็ดแล้วถ้ากินพร้อมพ่อพุ่นละมันนั่นก่อน ไปน้องบีขอตัวไปก่อนมื้อนี้
ไอ้เจ้ามันอุตส่าห์ลงทุนมาแปรงฟัน
สวัสดีจ้า โอ้